สวัสดีค่ะทุกคน คนไทยเก็บผักมาให้นะคะ นี่ ดูสิ เก็บมาให้ยายเอียดนะคะ เขาเก็บแล้วเขาก็โทรให้ไปเอา อยู่ไม่ไกลค่ะ ก็เลยไปเอา ไปเอามา มีเยอะแยะหมดเลย เรียนหนังสือพากันไปเรียนค่ะ แล้วก็พากันทำอาหารไปกินพร้อมๆกันด้วยกันนะคะ ที่เรียนหนังสือกัน เรียนเนี่ยโชคดีที่เจอคนไทยดีนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่สมัยก่อนหน้าโน้น สมัยที่มาอยู่แรกๆใหม่ๆหนูก็เจอแต่คนไทยดี ที่ช่วยเหลือกัน คราวนี้มาอีกก็เจอคนไทยดี มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เพื่อนๆคนไทยในต่างแดน มาแบ่งให้กินบ้างนะคะ มาค่ะ มีต้นไม้มีอะไรก็เอามาให้กันนะคะ ให้ต้นมะละกอมาด้วย เดี๋ยวจะไปพาไปดู นี่สิคะ นี่ถั่วฝักยาว เขาแพ็คให้อย่างดีเลย อันนี้ทำไปครึ่งละ แตงไทยแล้ว หอมเลย อันนี้เป็นเลมอน มะนาวเขา นี่กระถินก็มีนะเพื่อน ต่างแดนไม่อดนะคะ มีกระถินให้ด้วย เขาให้แกะใส่ เขาบอกให้แกะแบบนี้แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ จะเก็บไว้ได้กินนานๆเลยค่ะเพื่อน นี่กำลังกำลังจะแกะ แล้วนี่มาดู ดูสิคะ คราวที่แล้วเขาก็ให้มาแล้วก็ทำไปแล้วทำคลิปไปแล้วหนึ่ง ยอดผักแมวค่ะเพื่อน สิ อ่อนมากๆเลย อ่อนมากเลย ผัดอร่อยค่ะ นี่ลูกมัน นี่นี่คือฝักฝักแมวนะคะ ของที่นี่ นี่เทใส่ตู้ไว้ อันนี้ใช้ปอกปอกแล้วก็หั่นผัด ผัดใส่ไข่นะคะ อร่อย ผัดใส่ไข่ ได้มาสามลูกเลย แล้วก็พริกสด พริกสดข้างบ้านเขาแย่ไปเห็นมาละพริกสดข้างบ้านเขา แบ่งกันกินนะคะ คนไทยด้วยกันต่างแดน ก็จะแบ่งกันกิน เดี๋ยวยายจะพาไปดู เขาให้ต้นมะละกอ แล้วก็ข่าตะไคร้มาด้วย เจอคนไทยใจดีก็จะดีนะคะ เขามีลูกชายสองคนน่ารักมากเลย ลูกชาย นี่ ยายเอียดแช่น้ำไว้ ตะไคร้ ได้ตะไคร้มาสองต้น เดี๋ยวไปปลูกนะคะเพื่อน นี่ขา ขาเล็ก ไม่ใช่ขาใหญ่ เอาไว้ต้มยำนะคะ แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปปลูก มีที่ปลูก อันนี้ก็มะละกอ ต้นมะละกอ ต้องรดน้ำซะหน่อย เอาน้ำในนี้รด จะปลูกขึ้นไหม ดูฟักทองยายนะคะ เห็นไหมโตแล้ว ได้ลูกเดียว ได้ลูกเดียวเอง ดูลมพัดสะพังหมดเลย กำลังงามเลยค่ะ เนี่ย หักเลยเนี่ย นี่นี่คือ ฝีมือลม พัดหักหมดเลย ไม่เหลือ โอ้ หักหมดเลยดูสิ หักหมด พริก เออ พริกนี่สองต้น ได้กินอีกแล้ว หักหมด หักหมด ตอนนี้จะได้กินไหม ถ้าลมไม่มาจะได้กินอยู่ ถ้าลมมาอีกก็ไม่เหลือค่ะเพื่อน แกะ มาแกะ กระ กระถินกันนะเพื่อน ของกินเยอะแยะเลย ไม่งอหรอก ไม่งออาหารฝรั่งแล้ว โอ้อันนี้ไม่แก่ สมัยก่อน ส้มตำไม่ค่อยกินหรอก ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ พอมานี่ ชอบกินซะแต่งั้น ตำส้มตำกินบ่อย ตู้เย็นไว้เลยนะ แกะแล้ว เก็บไว้ได้กินหลายๆ เป็นปีค่ะว่า เอาไว้กินกับส้มตำเนาะ อยู่เมืองไทยไม่เคยเต็มไปหมดเนาะ บ้านเราเต็มไปหมด หอม หอมแตงจังเลยอะ หอมลูกนิดนึง อุตส่าห์ให้มา ขอบคุณมากๆสำหรับ ความโชคดีของเราที่เจอคนไทยใจดี